นี่เวลา 11:40 น.นะครับ กำลังเก็บสถานที่ นะครับ กำลังหมดต้อยคุณหมอพี่พุทธกำลังเก็บผ้าเต็นท์ ที่ไปรอกลางหลวงตา <laughs> เอา
ทำเองจัดเองยิงเองปรุงเอง
ไม่คล่องใช่ไหมพี่
คล่องแล้วคล่องแล้ว
ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ จะได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ กำลัง หมดต้อยพี่พุทธคุณหมอกำลังเก็บผ้าเต็นท์นะครับที่ กั้นไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อย 11:41 น.ไปพี่ไปต่อ พี่แอดจะเดินอยู่ข้างหน้าครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ
ดูคันที่สองน่าสงสาร้
โอ
คันหลังจอดกระทันหันไอ้คันแรกจอดกระทันหัน
โอ้
คันดูคันที่สองเบรกนะ ผู้หญิงค่ะ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุสาธุครับผม พี่หลวงตาข้อหัวยังพี่มานี่แล้วมาใหม่พี่มาใหม่แล้วไม่ถึงนี่มาเร็ว นี่มากับผมเนี่ย มาเร็วมาเร็ว ไป มา ลงไปด้านล่าง โอ้ น่าเสียดายแทนนะครับเนาะ นั่งรอหลวงตาตั้งนาน จะรอไก่มาเร็วมาเร็วพี่พุทธจัดการหน่อย
นั่นในร้านหน่อยในร้านหน่อยเพราะใครมีแห้ง
ไปเอาฝั่งไหนดีเอาฝั่งไหนดี
นิมนต์เนี่ย
ไป
ต้องกลัวความร้อน ชีวิตมันยังร้อนอีกเยอะ
<laughs> เอา นั่งไกลครับสาธุ ได้พรแล้วนะครับเนาะไป <laughs> ได้แล้วครับได้รับพรจากหลวงตาแล้ว วานอนนิวาสนะครับอำเภอวานอนนิวาสเหลืออยู่20 กิโล วานอนนิวาส20 กิโล ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับผม
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ
11:44 นาทีนะครับเวลาตอนนี้นะครับผม หลวงตาท่านธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับหลังจากที่ท่านพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับ เหลืออยู่20 กิโลวานอนนิวาสนะครับ
พวงมาลัยบูชาที่บ้านนะครับ พวงมาลัยบูชาที่บ้านเลยนะครับ แบ่งน้ำไปน้ำมงคลได้เลยครับ วางเลยครับวางลงแบ่งไปน้ำมงคลอะไรบูชาที่บ้าน
3 4 ขวดไปเป็นน้ำมนต์ที่บ้านเลยนะครับ แกะเอาได้เลยแกะเอาได้เลย3 4 ขวด2 ขวด 3 ขวดไปเป็นน้ำมงคลที่บ้าน เป็นน้ำมนต์นะอยู่บ้านเจ้าแต่แก้วเอ้ย
ขนมให้เด็กเลย ขนมให้เด็กเลย
ยกไหวไหมยกไหวไหมยกไหวยกขึ้นยายยกขึ้นยกขึ้นยายยกขึ้นยกขึ้นหน่อยยกขึ้นตรงยกตัวตรงๆขึ้น นี่ครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม ยกขึ้นเลย หยุดเนาะ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับ ตารับระวังนะครับแบ่งไปน้ำมงคลได้เลยครับตารับระวังได้เลยครับ
นี่เลย ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมาถึง หน้าบริเวณหน้าโรงเรียน กุด เรือคำ พิทยาคารนะครับตอนนี้นะครับ
ยังถืออยู่ วางเลยครับวางเลย
สาธุครับผม สาธุสาธุนะครับ
แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ แบ่งไปน้ำมงคลได้เลยนะครับ
ครับนี่ก็ญาติธรรมที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ
ยกน้ำระดับอกนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคารนะครับ
ขึ้นเลยคุณลุง ขึ้นเลยเจ้า ยกน้ำระดับอกนะครับไม่ต้องก้มนะครับระดับอกนะครับยกน้ำระดับอกนะครับ บ้านแล้วออกคนฟังเลยนะ เดี๋ยวชิมีแจ็คอยู่ข้างหลังกูแล้วกูโผล่ขึ้นมาแล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ